นะคะ
อยากให้หลาดู
เหรอเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ อันนี้สำลีทายานะคะ หอมไหม หอมไหม นี่นะจ๊ะคนสวยจ๋าแค่นี้เลยลูก อืมก็ทาแค่นี้เนี่ย เอาสองเปอร์เซ็นต์ตั้ง แค่นี้เนี่ยคนสวยลูกแป๊บเดียวค่ะ
ฉีด ฉีดยาเฉยๆนะคะ
หยดนิดเดียวหยดเดียว โอเคไหม
เกิดแค่ฉีดอ่ะ
เอ้ยหยดจิ้งอย่างเงี้ยหยดอย่างเงี้ยตึ๊ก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 อย่างเงี้ยนะแต่น้องข้าวต้องอยู่เฉยๆก่อนนะลูกนะคุณหมอให้ให้ยามันชาๆก่อนเนาะนิดนึงนะจ๊ะคนสวยลูก น้ำลายไหลเหรอ อ่ะเดี๋ยวดูดน้ำลายให้เอามา เนาะเดี๋ยวนะคะ อ่า ไม่เป็นไรลูกพอละพอละ อ่า น้องข้าวเอามือไว้ตรงนี้นะคะคนสวยลูกเออนิดเดียวแค่นี้เอง เดี๋ยวหยดยานิดนึง
มาโดนลิ้นอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหมอให้บ้วนน้ำเนาะอ่ะหุบปากนิดนึงคนสวยลูกทีนี้นะหันหน้าแบบนี้นะลูกนะ เดี๋ยวคุณหมอจะหยดยาจิ้ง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 อย่างนี้นะน้องข้าวต้องเอามือไว้ตรงนี้นะลูกนะ นะคะพานับหนึ่งสองสามหนูกดท้องปุ๊บอย่างนี้นะโอเคไหมคะอย่าเอามือขึ้นมานะเดี๋ยวมือขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยามันลงท้องเดี๋ยวคืนนี้น้องข้าวปวดท้อง เนาะลูกเนาะโอเคนะคะอ่ะลองสิหนึ่งสองสามทำไงอึ๊บอย่างนี้กดท้องเอ้ยลืมใช่ไหมเอาใหม่นะลองใหม่นะหนึ่งสองสามเออโอเคอ่ะพอละไม่ต้องกดแล้วลูก อ่ะนะคุณหมอหยดนิดนึงเหมือนมดกัดน้องข้าวเคยโดนมดกัดไหมลูก
เคยมดคันไฟกัดค่ะ
โอ้โหเจ็บเลยสิ เจ็บไหม มดคันไฟกัดเจ็บไหม เจ็บใช่ไหมอันนี้นิดนึงไม่เหมือนมดคันไฟลูกนี่นี่มันแค่มดแดงลูก มดแดงหน่อยเดียว เอาออกละเอาสำลีออกลูกแป๊บนึงนะจ๊ะลูก
ทาลิ้นอ่ะ
ชาลิ้นเลยใช่ไหมเนาะ
อยากบ้วนปากอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้บ้วนนะคะลิ้นหนูไปโดนแน่ๆเลยใช่ไหมลูก
แป๊บหนึ่งนะคะ อ้าปากไว้กว้าง
เออลิ้นไปโดนใช่ไหมมันเลยชาชาใช่ไหม
อา ตอนถอนเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บลูก
ๆน้องข้าว
หยดยานิดนึง
น้องข้าวหันหน้ามาด้านนี้นะคะ
อ่ะ
เออ
อ่ะอย่างนี้นะคะลูก หุบนิดนึงก็ได้ลูกสาวจ๋า
ตอนเสร็จ
อ่ะ
จะรู้สึกว่าปากตึงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอเคนะหมอหมอนับหนึ่งสองหุบปากนิดนึงลูกเออ
ต้องฉีดยาไหม
หยดนิดนึงหยดนิดนึง เอออันนี้ดึงเฉยๆดึงตึงๆเฉยๆอ่ะหนึ่งสองสามทำไงนะ
กดท้องนะคะ
หนึ่งสองสามทำไงนะน้องข้าวลืมแล้วเหรอหนึ่งอ่ะอ่ะอ่ะมาบอกอ่ะหนึ่งสองสาม เออ คุณหมอหยดนิดนึงลูก นิดนึง หนึ่งสองสามกดท้องหรือยัง กดแล้วใช่ไหมหายแล้วอุ้ยอย่าเพิ่งร้องนะเดี๋ยวยามันลงท้องอย่าเพิ่งร้องนะเดี๋ยวหนอนมันได้ยินนะมันลงท้องน้องข้าวเดี๋ยวคืนนี้น้องข้าวปวดท้องอ่ะลูกไม่ต้องหยดคืนนี้น้องข้าวเดี๋ยวปวดท้องเนาะนิดนึงนะลูกนะเห็นเปล่าหายแล้วน้องข้าวคนเก่งลูกคุณ หมอหยดเบาๆ คุยกันรู้เรื่องขึ้นนะ เราหยดกันเบาๆเนาะ เออ มันเหมือนมดกัดนิดนึง มันจะขมนิดนึงนะคะนะลูกแป๊บนึงนะคะ เออ น้องข้าวเก่งมากๆเลย เก่งเหมือนพี่ม้าอีกแต่คุณหมอจะบอกให้นะ เก่งกว่าพี่ม้าตอนแรกๆนะ ตอนพี่ม้ามาตอนแรกอะพี่ม้าหน้าตาแดงๆจะร้องไห้เลยอะคุณพ่อพี่ม้าต้องเอาหูฟังมาใส่ให้ อย่าแอบไปบอกพี่ม้านะ น้องข้าวอย่าไปบอกพี่ม้านะลูกนะ เดี๋ยวพี่ม้าเขาบอกว่าอ้าวน้องข้าวรู้ความจริงแล้วหรอ ว่าพี่ม้าตาแดงจะร้องไห้อะนะน้องข้าวอย่าไปบอกนะสัญญาได้ไหม สัญญานะคะโอเคค่ะ
สัญญาค่ะ
น้องข้าวอ้าปากก่อนนะลูก อ้าปากก่อนนะ ฉีดน้ำให้ ฉีดน้ำ ฉีดน้ำ ขมใช่ไหมคะ อ่าปล่อยมือได้แล้ว หนอนไม่ลงท้องแล้ว อ่ะหุบ